สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครอบครัวตัวอบ้านนาจารย์จ้า วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยววัดป่าภูยอดรวยค่ะ มากับแม่กับอา
ผู้ใหญ่
กับแม่ป่าค่ะ แม่มก็มาน้ำขิงก็มาค่ะ พ่อก็มาค่ะ พาชมบรรยากาศค่ะก่อนขึ้นไปไหว้
ไม่อยากให้คนผูกแขนให้เนาะ
คนค่ะพ่อเอ็นกับน้องอุ้มยิ้มค่ะ น้ำมนต์มา นี่ค่ะบรรยากาศ ของกินของใช้ก็มีค่ะ
มาก่อน
มีกวางด้วย นี่ค่ะ
ย่าไปวางไว้นู่นหนู นู่นไปวางไว้นู่นเมย์
เอาไปเก็บไปเก็บ
เมย์วางนู่นนั่นย่าที่มีที่วาง
นี่น้องเอาให้นี่ อะไรต้องเงินบ่หันหนามาพี่ที่หายไผปุ่นต้นอันยืนบ่แม่นเอา
นี่ค่ะ
นั่นคือการเงินตัวนั้น อยู่รถมีเอากระปูว่าสั่นตายแบบนี้ เดี๋ยวกระปู
ยากระปูดองบ่หัน
พอได้หน่อย
กระปูแค่บาทอุ้ยแต่กระปูกับที่หาเขามาสี่
เป็นก้อยอันนั้นก็ก้อยข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซุ่มกัน
เป็นคล้ายกอยค่ะ ในบักบุก บรรยากาศค่ะ บรรยากาศย่างขึ้นไป
ลูกเต้าไอ้พวกไอ้ยิง ลูกไข่ก็ผัวบอกจังนั้นน่ะ ไข่ก็
นี่ค่ะ ทางย่างขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ปู่องค์ดำนะคะ นี่นะคะ ทางย่างไปค่ะ โอ้ย <laughs> สะดุด ไหนแม่ล่ะ มา อันนี้เฮ็ดหยัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครอบครัว ตัว อ. บ้านนาจานนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะคะ ราคา สวัสดีค่ะ